สำหรับใครนะครับที่เริ่มต้นทำการไลฟ์นะครับ ให้ทุกคนใส่แบตเตอรี่ใส่เลนส์เข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นให้ทำการเปิดเครื่องนะฮะซึ่งก็จะมีปุ่มตรงนี้นะฮะ on off ตรงนี้นะครับ on นี่ครับ on off ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มไปพร้อมๆกันเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เราเข้าไปที่เมนูก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเข้าไปที่ reset การตั้งค่าก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้การตั้งค่าของเราเนี่ยออกไปเหมือนกันนั่นเองนะครับ โดยเข้าไปที่ setting ตัวนี้นะฮะ setting ที่เป็นการตั้งค่า1นะครับ ตั้งค่า 1 แบบนี้นะฮะ หลังจากนั้นนะครับให้เรากดลงตรงนี้นะครับ กดลงมา แล้วก็เลื่อนครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะฮะ จะหาคำว่า reset การตั้งค่านะครับ reset การตั้งค่าปึ๊บนะครับ ผมก็จะเข้าไป reset การตั้งค่ากล้องนะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ อุปกรณ์เริ่มใหม่ทั้งหมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราตั้งค่ากล้องเนี่ย การตั้งค่าอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นนะฮะ จะเห็นคำว่า กล้องถ่ายรูป กล้องวิดีโอ แล้วก็ S&Q อยู่ด้านบนตรงนี้นะฮะ เห็นนะ กล้องถ่ายรูปวิดีโอ S&Q ตรงนี้เวลาที่เรากดปุ่มนี้ไปครับ นี่กดปุ่มนี้นะครับ กด 1 ครั้งเห็นนะเขาก็จะเปลี่ยนค่าเป็น S&Q กดไป 1 ครั้ง อันนี้ก็จะเป็นภาพนิ่งนะฮะ อันนี้กดไป 1 ครั้ง อันนี้จะเป็นวิดีโอนะฮะ กดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เห็นนะ นี่ S&Q ภาพนิ่ง วิดีโอ ซึ่งการไลฟ์นะฮะ แน่นอนนะครับ ผมจะใช้เป็นโหมดวิดีโอ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นโหมดวิดีโอแบบ automatic อยู่นะครับ เป็นแบบ automatic ซึ่งผมจะเปลี่ยนโหมดเป็น manual วิดีโอ วิธีการเปลี่ยนครับ ให้กดเข้าไปที่ FN ตัวนี้ครับ FN กด FN นะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มาให้นะครับ แล้วก็เราเข้าไปที่โหมดถ่ายวิดีโอแบบนี้นะฮะ กดลงไปครับ เปลี่ยนนะครับ เป็นนี่ M แบบนี้นะฮะ ตั้งค่าเองแบบนี้นะครับ กดตกลงนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนสังเกตที่ frame rate นะครับ frame rate ของกล้อง Sony เนี่ย ซึ่งค่ามาตรฐานเขาจะตั้งไว้ที่ 50p แล้วนะครับ 50p เรียบร้อยแล้ว Speed Shutter นะฮะ 2 เท่าของ frame rate นั่นก็คือ 100 นั่นเองนะฮะ หมุนวงล้อตรงนี้ครับ จะมีวงล้อตรงนี้ ก็คือ 100 นะฮะ 2 เท่าของ frame rate อันดับ 2 นะฮะ ให้ตั้งค่า f-stop หรือว่าค่ารูรับแสงกว้างที่สุดของเลนส์ตัวนี้นะฮะ เลนส์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเลนส์ 16-50 ค่า f-stop จะอยู่ที่ 3.5 ถึง 5.6 หมายความว่าถ้าคุณซูมระยะอยู่ที่ 16 เนี่ย ค่า f จะกว้างสุดที่ 3.5 ถ้าเราซูมไปที่ระยะ 50 นะครับ ค่ารูรับแสงก็จะลดลงไปหรือว่าแสงก็จะหายไปเหลือแค่ 5.6 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้งานนะครับ ค่า f สมมุติว่าผมใช้ 5.6 ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับ ซูมกับหมุนตรงนี้ นี่ครับ ลดลงมาได้ 3.5 แต่ถ้าเราซูม นะครับ นี่ค่า f จะแปรผันตามเลนส์นะครับ ต่ำสุดได้ 5.6 เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้งานแบบนี้นะฮะ ถ้าเราใช้งานแบบนี้ให้ตั้งค่ารูรับแสงไว้กว้างสุดนะครับที่ f 3.5 นะฮะ ค่าต่อมานะฮะที่ผมจะต้องตั้งคือค่า ISO นะฮะ เราจะไม่ตั้ง ISO Auto เพราะว่าแสงที่ได้เนี่ยบางทีมันจะวูบวาบนั่นเองนะครับ เราต้องล็อกค่าไว้ แล้วเราจะดูยังไงนะครับ ค่า ISO ถึงจะถูกต้องและแม่นยำ ให้เราดูที่หน้าจอครับ ของกล้องตรงนี้ได้เลยเห็นไหม ตอนนี้มันจะมืดนิดนึงนะ ผมก็จะเปิดให้มันสว่างขึ้นนะครับ นี่ ผมชอบสว่างนิดนึงนะฮะ นี่ ถ้าใครอยากให้ขาวๆก็สว่างนิดนึง จะสังเกตไหมฮะว่ากล้องเนี่ยที่เขาวัดแสงให้เรานะฮะ ตัวนี้จะเป็นบวก 0.3 นะครับ บวก 0.3 หมายความว่าสว่างขึ้นมานิดนึงนะฮะ แต่ถ้าเราลองเอากล้องไปตั้งที่แสงจริงเนี่ยอาจจะไม่ถึงพันก็ได้ อาจจะน้อยกว่านี้นะครับ อันนี้คือการตั้งค่าที่ Speed Shutter รูรับแสง และก็ ISO นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาใน part ของเมนูกันนะฮะ เข้าไปที่เมนู เข้าไปที่ตรงนี้ฮะ นี่ครับ อันแรกเลยนะครับ เข้าไปที่ตัว setting ตรงนี้นะครับ ถูกต้องแล้ว หลังจากหาคำว่า HDMI ตรงนี้ครับ ตั้งค่า HDMI ตรงนี้นะฮะ แสดงข้อมูล HDMI ตรงนี้ให้เราปิดนะครับ เพื่อจะไม่ให้ข้อความทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยไปโชว์ที่ลูกค้านั่นเองนะครับ ก็ปิดตรงนี้ไปนะครับ หลังจากนั้นให้กดเมนูกลับนะครับ หลังจากนั้นนะฮะ ให้เราเข้ามาที่ตัวเลือกตั้งเปิดปิดนะครับ ตรงนี้เป็นเมนูใหม่ ตัวเลือกตั้งเปิดปิดนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเข้าไปที่ประหยัดพลังงานตรงนี้นะครับ เราจะทำการปิดนะครับ ปิดนะครับผม หลังจากนั้นตรงนี้นะฮะ อุณหภูมินะฮะในการระบายความร้อนของกล้องเนี่ย เราก็จะเลือกไว้ที่สูงนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราใช้งานเนี่ย ถ้ากล้องมันร้อนเนี่ย เขาจะระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะฮะ หรือว่าง่ายๆทนต่อความร้อนนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ถ้าเราตั้งค่าตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นการตั้งค่า setup ที่ตัวกล้องทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอีกขั้นตอนหนึ่งนะฮะ เป็นการ setup ในเรื่องของสีนั่นเองนะครับสำหรับใครนะฮะที่อยากรู้เคล็ดลับนะฮะ สีผิวสวยด้วยกล้อง Sony เนี่ยจะทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย